มื้อนี้ก็มีนัดกับแฟนคลับตัวพอ
แฟนคลับที่มาอยู่บ่
มา
เปล่ายางถอยอีหาขวบมึงเอ้ย
ซุมือมันเป็นยุคโซเชียล
ที่
แม่
ไอ้จังไดจะคอยย่างทราบปะนั่นเขาแห้งเปิดโตบอดแล้ว
ไม่เอา เอาแค่บ้านไหนบ้าน
เอา
มึงเป็นแม่มึงหยัง
ไทยหนองหานบ่
ไอ้กูก็พามาดีๆอยู่ มึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง เอาย่างหนีกูละบาดเนี่ย มึง
แม่ละเจ้าละ
เป็นหยัง
จะบอกว่าอยากได้อยากได้
โอ๊ยมึงอยากได้
เอามาตี
อีหยัง มึงเป็นอีหยังกันแท้
อยากได้
อันอยากได้ อยากได้อีหยัง
ตีมันคักแท้
มันบอกว่าฟังหาแล้ว
อยากได้หยัง อยากได้หยังก็เว้าสู่กันฟังตัวล่ะ
มึงสิเอาหยังสิเอาค้อนกูได้
อย่าตีลูกอย่าตีลูกอยากได้หยังอีหลา
ถามดีๆถามดีๆ
อีหลาอยากได้หยังโอ้เศร้าเศร้าเศร้า แม่มันหายอะไรตัวมันกัน แม่มึงกันหรือมึงเบิ่งฉี่ก็ยัง
คนหลวงหลายให้จะเดี๋ยวจะเขามาขายหน้าขายตาแม่
ก็บอกว่าอยากได้เนาะ
อีหลาอยากได้หยัง
อยากได้น้องไดมอนด์
โอ้ เข้าใจแล้วเป็น FC น้องไดมอนด์
อยากได้เรมอนเป็นแฟน
อีหลาตอนนี้บ่ท่านได้มีดอกน้องไดมอนด์บ่ท่านหอดเวลา
เขาหัวก็เปิดตู้บอดมึงสิมาอยากได้ไดมอนด์หยัง
นี่เอาไอ้ไดโมนี่ก่อนนี่
โอ้ยว้าวน้ำเท่ากระเท่าไว้
มันว่ากูเถาเมื่อบันเมื่อขาพ่อมึงถิ่มเด้อ
ไป
เดี๋ยวกูถามก่อนเนี่ย
นี่ไง
คนจะในพื้นคือกระป๋อมลอกคราบเถอะ
เจ้าก็ไปหาตีตัวลูกเต้า
มึงพันบขสหนองหานมาบอก
กูก็ลืมเหลียวเห็น
มัมแม่
อีหลา มันคือตัวบักปล่อยไฟตาใจจอยแท้ อันผู้สาวครับ คือเป็นตังหักเจ้าครับ อันบ้านอยู่เสร็จแล้วครับ ขอบอกน้ำแน่เด้อครับ อายุเท่าใดแล้วครับ มีแฟนหลับไปแล้วครับ ขอจีบได้บ่ครับ ขอนั่งไกลๆเด้อครับ เอ้ยอยากมุมหลุด
โอ๊ย
โอ๊
ไปจับหำลูกข่อยจังสันหามันใส่ลงหำเฮ็ดจังได
ย
มุมจากไหนมันบักพี่พวดนี่หัน
หั่นน่ะ
ให้พอขอทราบประคอกั้งเสียไปใกล้ตี
ของเจ้าบ่มีที
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่หยัง
มันจะบ้านไหนก่อน
เนี่ยมาแต่จะบ้านแดงนี่ล่ะ
มันจะบ้านแดงนี่ละเอาคนมาแดงสิก็มีที
คนบ้านแดงข่อยงามเบิดทุกคนตัว ขอเสียงพี่น้องไทยบ้านแดงได้แล้ว นั่นเห็นบ่ผู้ห้องจังสันนาคือข่อยเบิด
มัน นะ
นาคือกันเมื่อไรบอก
โอ้ยขนาดคือเจ้าเนาะ
เป็นหยัง
ที่ขอเว้นที่พขอกินข้าวห่วงผ้า
มันเป็นหยัง
ปากนั้นก็เป็นสัตว์ปาก
เอาปากเขากับปากจังสิแต่ไหนละปากงามปากกระจับ
ตักกระจับ
จ้าปากกระจับนกเขา
อันมาหยังถามเพิ่นแน่อัน
ไม่ยังก็ว่า
อันนี้แหละอีลูกสาวมันแอมาพาอยากเบิ่งพระเอกสันเด้
อยากเห็นพระเอก
อยากเห็นพระเอก
อันพระเอกวงอื่นก็เคยเห็นแล้วว่าท่านเนี่ยเคยเห็นแต่วงนี่ล่ะ
พระเอกเสียงอีสานไม่เคยเห็น
จ้า
เดี๋ยวเรียกอีล่างกำลังรับสมัครตัวพระเอกนางเอก
โอ้เรื่องอีล่านกันยังยังยุติเม
ยังตัวล่ะจ้า
โอ้พอ
<laughs> เอาต้องมือกูสิเป็นดอก
โอ้ฮาลังมือกระแตงเป็นไม่ยิ่งฮาลังมือกระแตงเป็นผู้ชายฉลาดสับสนทางเพศ
เอาอันนี้มันพูดต้องห่วงกินเข่าก็ได้กินป้นก็ได้
แม่อยากเบิ่งน้องไดมอนด์
โอ้ย
พระเอกครับ
แต่ยังมาเบิ่งพระเอกมันจะไปเอา
มาแล้วมาแล้วไดมอนด์พี่ไก่มาแล้ว
ไหนล่ะ
ไอ้มันกันรอเนาะ ผู้บอ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าผู้บ่นอนองลา เพราะปานฟ้าเปิดปองส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาบันทอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้อง เหมือนทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กะจักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่าหัก ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยง หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ สิยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้ห่างกันแล้วก็บ่อยากเจ้าจากไกล ลา จากกัน เขาว่ากันว่าคนหน้าตาดีมักจะอยู่ด้านหน้าเวที ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยเร็ว
อุ้ยเอาเงินให้อ้ายพ่อ
ขอบคุณครับ
ว้ายหอมแก้มเขา
สิยกให้น้อง เหมือนทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กะจักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สมได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่าหัก เฮ้ให้ใส่ สุดยอดเลยให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ
โอ้ยจะมันคือพอมึงเด้อมองนี่ มอง
เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต
โอ้ยมักหลายมักหลายมักหลาย มึงเอ้ยกูว่าแม่มึงเหยียบกับระเบิด
มาครับ
ปาดโต
ตกใจเบิด
รับรางวัลในลูกรับรางวัลใน
โอ
ท่าทางจังเลยมาคือคักแก
้
คือหยัง
คือครับ คือครับ
ขอบคุณครับ
คือพอมันล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจ
ครับ
ครับ
ผู้ใดเอากำลังใจมาให้ด้านหน้าเวที
จ้า
จ้า
ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
จ้า
อยู่แดงมีฮี
จ้า
สุขภาพแข็งแรง
พูดไปเอาทางพูดน้ำเนี่ย
เจ็บแข้งเจ็บขาก็ขอให้เศร้าเจ็บเศร้าปวดเด้อ ส่วนผู้ใดว่าท่านให้กันนั่งเจ็บนั่งปวดอยู่หันละ
ว้ายก็ให้เพิ่นเศร้าดีมีแห้งคือกันหันละ
เอ้ยเจ้าก็ขอบคุณมาบรรทุกคนละมาตั้งบุญนะบุญ
เออ
จ้า
พี่น้องบริจาคให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจ
โอ้ย เดี๋ยว
ฮะ
ใส่เงินเป็นได้ไดมอนด์แต่ซุ่มยืนโพโวเพเว่ยุ่งนี่ใส่บ่เป็นเต้
อยากได้บ่ยาก อยากได้บ่ยาก
อยากได้เฮ็ดจังไดพอ
เสียหญ้ามัน
โอ๊ย หน้าก็เข้าผ่าเบิดตัว
เอ้า คือได้ยินว่าเรื่องอีหลานเพิ่นรับสมัครพระเอก
กำลังรับสมัครตัวละลูก
โอ้ย
อาฝ่ายสิเป็นผู้บริหาร
ให้ผมอยู่นำได้บ่อาไป
เฮ้อ
ให้ผมอยู่นำเนี่ย
โอ้ย
พี่น้องครับ ไดมอนด์สิขออยู่นำเลี้ยงอีหลานพะนะ
เดี๋ยว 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 เสียงอีสานมันเป็นจังไดอยู่เนี่ย
เอ้า ผมบ่อยู่ละเสียงอีสานนั่น
เป็นหยัง
โอ้ย ย่าข่อยแหม
ย่านก
เราเครียดในข่อย เราด่าข่อยตะปื้อตะปื้อ เราสูน เราเครียด เราด่า เราไล่ข่อยหนีจากเสียงอีสานแล้ว
เว้าหลังฮ้าน เว้าหลังฮ้าน
เครียดเรื่องหยัง
อย่าเว้า อย่าเว้านะ
ฟังกันนะ
เราบ่ได้ยินดอก
เออ เครียดเรื่องหยัง
ไม่ ข่อยไปลักบักนาวเรา
ใหญ่สิเว้าสู่ฟังอีกเรื่องหนึ่ง
นั่นอีนั่นก็ได้บัด
อันบักนาวหันเพิ่นขี้ถี่แต่ใด
เออ
เดี๋ยวนี้มีแนวขี้ถี่ใหม่
อีหยังล่ะ
สวนบักพริก บักพริกเราดกงามงาม
โอ้
เออ อันขี้ถี่บ่ไปซื้อปุ๋ยขี้งัวจักเทื่อเด้ ไปตักเอาขี้อยู่หลังหอหมอลำมันแม่มันใส่กกบักพริก
เดี๋ยวนี้ล่ะเอ้ย
ได้
ไม่หมาดหมาด
จังใด
มันสิออกมานี่
เออ
สูสู
ขี้ถี่ฮอดไมค์เจ้าของแม่
สูสิเข้าง่ายบ่ สูสิเข้าง่ายบ่ ฮะ ขนาดขี้ถี่ปานนี้สูก็ไปลักดอกบักพริกกับบักเขือกูนั่น ขอเสียงให้ยาย
เราได้ยินก็ดี พอไปแล้วพอได้ยิน
มันเป็นธรรมชาติตัว คันบ่รักกินมันบ่แซ่บ
เออ
ถ้าลูกหลานเขา
อันแม่ข่อยถามอีกแน่
อิหยัง
เจ้าปลูกแบบใด เจ้าคือปลูกงามแท้
<laughs> อ้าว ปลูกว่างามจังไหน กูไปซื้อมามันดกเลย
บ่ อันตอนแต่งจังสี่ก็งามอยู่ดอกพี่น้อง
เออ
แต่ว่าหังตอนปลูกกกบักนาวกับบักพริกแหล่แหล่
โอ้ยทำไมมึงเผาแม่ครับ
เอียงแหล่อยู่เนี่ย
ไม่ไง
หมอลำดารามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเข้า